ส้มตำ ส้มตำหลังเลิกงานพี่น้อง หิวหลายหิวหลายดูใส่บะกอกนะบะกอกของใส่ยังไม่ค่อยสุกดี ก็เลยบร่อน มันไม่ร่อน มันไม่ร่อน <laughs> แก้มผักกระถินพี่น้อง ถั่วพูนะคะ อืม มีอันเก่าก็อันใหม่ ขนมจีน โรยด้วยเม็ดสตอของเราพี่น้อง อืมเม็ดใหญ่ๆตรงๆไปเลยจ้า สตอ กินแก้เมื่อยจ้ะทุกคน อืม แคบหมู กับกรอบเยื่อๆไปเลย อืม แล้วก็ ไก่ทอด นี่จ้า ร้อนๆจากเตา อือหือ ไก่ทอดของเราโรยด้วยสตอส้มตำมาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน หลังเลิกงาน แซ่บแซ่บทำงานได้ก็มาซื้อแต่ผักกินนี่แหละพี่น้อง ผักแพงกว่าเนื้อก็ไก่อีก <laughs> ผักไทยมันแพง มาเด้อจ้า สวัสดี สวัสดีพี่น้อง เลิกงานมาเมื่อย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 เหนื่อยเหนื่อยนะจ๊ะไปซื้อผักมานะคะ ได้ผักอันนี้ผักกระถินพี่น้อง แล้วก็ผักอะไรถั่วพู มากินกับส้มตำพี่น้อง สตอ ได้แคบหมู ได้ไก่ทอดจ้ะ ขนมจีน หิวหลาย หิวคักๆพี่น้อง เมื่อยแฮง อืม นี่แหละมันจะหายเมื่อย กินส้มตำเลยแหละจ้ะ ทุกคนมาเด้อ แซ่บๆ ซอสไม่ใจใหญ่ อืม ใช่ อืม นี่ผักจะอมอยู่ แต่ว่ามันหลายอย่างละ กินหึงเลย ทั้งสตอทั้งกระถิน ลวกขนมจีนกับปลาจุกพี่น้อง หิวหลาย อันนี้ซื้อนานละ อันนี้เพิ่งซื้อ มันก็สีดำมานานนะพี่น้อง ยาแก้เมื่อย ยาชูกำลังเลยนะ กินอะไรก็บ่อร่อยเท่าส้มตำดอก หนาวด้วยเนี่ย ก็ไม่หนาวพี่น้องติดลบ อืม มันเป็นไง ไก่ทอด กับซุปเปอร์ทันทั้งหลาย สองไม้สองมือ ที่งามงาม วาบวาบ วาบวาบพี่น้อง หายเมื่อยเลย <laughs> ยาชูกำลัง เส้นยาวแล้ว คนเขาจะมาล้างกระจก แซ่บพี่น้อง มีแรงว่า งานนักคักวะเนี่ยขายดี ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แซ่บแซ่บแซ่บ อืมแซ่บ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ หมูก่อน แคบหมูก็กรอบกรอบ กรอบสั่น สั่นสะเทือนไปถึงหัวเลย อ่ะอีกจะคำไปหน่อยคลิปจะยาวแล้ว เจ็ดนาทีกว่า อืม ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย ขอตัวไปกินต่อหลังกล้องหลังกล้อง